สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกับพ่อใหญ่หลอดคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศลมครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ฝนเป็นตะตกก็บ่ตกครับ โพดตะลมพี่น้อง หลังคาเฮือนก็ออกหลายหลังอยู่พี่น้อง นี่แหละครับพ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะพี่น้อง ครับผมไปเบิ่งกันครับพี่น้องไป ลมจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง บ่จักหน่อยหรอกครับ ลมหลายเติบพี่น้อง เป็นดังวื้อวื้อวีวีก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับเป็นข้าวโพด ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ปลูกไว้ ได้สูบน้ำอยู่สาแล้วใส่พี่น้อง นี่นะครับ ฝนบ่ตกพี่น้อง เบิ่งดินก็ได้ครับ นี่ครับ ดินไงทวนๆอยู่พี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าลมนี่โพดแล้วครับ หมู่บ้านนี่ สิพอได้ต้มอยู่หรอกครับพี่น้อง นี่นะครับ เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนคือเก่านะพี่น้อง นะครับ ปลูกถิ่มไว้แล้งๆพี่น้อง ในจักเป็นจั่งใดบ่จักเต็มบ่เต็มก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง นะครับ นี่ครับ มันยังหลอดที่ซูมให้เบิ่งครับผม นะครับ บานบ่มีฮอดใบ แล้งหลายพี่น้อง ได้ต้มก็สิบ่ได้กระดอกกระเดียดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ ครับ ปลาข้าวโพดปลูกถิ่มไว้สูบน้ำสาใส่นะครับ พี่น้อง นั่น สาหน่วยที่เทิงแล้วครับ นะครับ สาหน่วยนะครับ คู่สาหญ้าแห้งแล้วครับ นะครับ นี่นะครับ ลมคักพี่น้อง ฝักข้าวโพดกับฝักบ่ใหญ่หรอกครับ บ่สมบูรณ์ น้ำบ่มี น้ำบ่ถึงครับ ปลูกถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นะครับ พี่น้อง หลังจากเบิ่งข้าวโพดแล้วก็มาเบิ่งถั่วลิสงครับ ถั่วดินเฮานี่แหละครับพี่น้อง อีสานเฮาก็เอิ้นบักถั่วดินแหละครับ แล้งๆแห้งๆ จักสิมีหน่วยมีในบ่บุนี่พี่น้อง นะครับ นี่นะครับ แจมหญ้าแจมยูไปแล้วพี่น้อง นะครับ แล้งหลายจนตายแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ตายไปก็มีครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้แล้งๆแห้งๆนี่ครับนี่ กิได้ซ้ำไหนพ่อได้ต้มหมูครับนี่ นะครับ ภาคอีสานขันน้ำมีน้ำถึงมันกับ บ่ได้หาไปหารับจ้างไก่เด้พี่น้อง ปลูกผักปลูกพืช ผักมีซีใบน้ำไห้น้ำน่าน พ่อได้ขายมือละ100 200ก็ ดีอยู่เด้ครับพ่อบ่ได้เป็นไปเป็นลูกน้องเขา แต่ว่ามันผิดบ่มีน้ำแหล้วพี่น้อง นี่ครับ แต่ผู้มีทุนจอลงทุนจอบาดาลนี่ก็ใครอยู่ครับ พ่อได้ เฮ็ดกับลูกกับเมียไป เฮ็ดกับเมียสองคนไปพี่น้อง ดีอยู่ครับ นี่แหละครับ ปลูกไว้จังซี่พี่น้องแห้งๆแล้งๆปลูกปนกันกับต้นง่วงสร้างนี่พี่น้อง นี่ครับต้นง่วงสร้างพี่น้อง นี่แหละครับ ปลูกปนปนกับกกง่วงสร้างไปเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ไปเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องมีหยังแหน่ไปยายหลอดปลูกหยังแหน่ไว้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ปลูกอยู่ใกล้กันนี่แหละครับ ขึ้นมาถึงคู่สาก็มาเลาะเบิ่งบักพริกอีกนะพี่น้อง นี่นะครับ บักพริกกำลังเป็นหน่วยกำลังดกครับพี่น้อง ครับ ดกขนาดพี่น้อง กำลังจะได้เก็บหน่วยครับ กำลังหน่วยกำลังแดงก็มีครับ พี่น้องนี่ ครับ นี่ก็เป็นมะเขือเทศพี่น้อง ปลูกแกมก็บักพริกไว้นี่นะครับนี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง บักพริกพี่น้องเลย หน่วยงาม คักอีดีนี่ครับ นี่นะครับ นะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเอ้ยบักพริก กำลังดกครับ ครับ ขาวจานพันอยู่พี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้อง ขาวจานพันอยู่ครับ ครับ หน่วยก็กำลังแดงแล้วพี่น้อง แดงติดตะวันบ่พี่น้อง นะครับ จักเดือนนี่ก็แดงเก็บบ่ทันบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ดกพี่น้องเอ้ย บักพริก ครับ ขาวจานพานนะพี่น้อง นะครับ มะเขือเทศพี่น้อง ปลูกอยู่ใต้ต้นบักพริกนี่แหละครับ นี่ครับ ปลูกถิ่มไว้ใต้ต้นบักพริกนะพี่น้อง มันแดงๆ เลยครับ นะครับพี่น้อง นะครับ หน่วยแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง นะครับ กำลังสุกแดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง หน่วยซ้ำๆ นะก็กำลังสุกเลยครับนี่ ซ้ำหน่วยซ้ำนะครับ นะครับ ครับพี่น้อง ดก แดงกำลังสุกพี่น้องเลยนะครับ ดกดีครับพี่น้อง ครับ พริกอันนี้มันเขียวไปนำใบครับ เบิ่งบ่คักเห็นหน่วยนี่พี่น้อง นี่ถ่ายเบิ่งจังซี่ก็บ่เห็นหน่วยเลยครับ บ่คือบักพริกซุมนั้นนะครับ ซุมนั้นขาวอากลากครับ ครับ ผักบุ้งก็เซาตัดแล้วพี่น้อง ส่งตลาดบ่ทัน โควิดครับ โรคหายแวบมา ร้านค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวอิหยังก็ขายบ่ค่อยดี ผักมีสี่ใบก็บ่ค่อยได้ขายครับ ปลูกหลายก็ แต่ปลูกซ้ำนี่ก็ตัดบ่ทันพี่น้อง บ่ได้ขายเลยครับ ปล่อยยาวทิ้งซื่อๆครับ ลาดฟ้า นี่ก็เป็นเบี้ยบักฮุ่งพี่น้อง กล้าไว้ ฝนตกห้วยมา เดี๋ยวไปเหน็บนำหลังคูสาหลังกันแท้ว่าซั่นครับ แต่ว่าฝนหมู่บ้านนี่คือจั่งบ่ตกบุนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ป่าบักพริกนี่แหละครับ นะครับ ป่าบักพริกนี่พี่น้อง ไอ้เซลฟี่ก็บ่ได้เอามาครับ เอามือจับเอาเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับ บรรยากาศอยู่เลาะทุ่งเลาะท่าพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ